ปีนี้บุญรอดเราเองก็จะอายุ 87 ปี ไม่ธรรมดาที่องค์กรจะอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้อยู่บนความสำเร็จ วัตถุประสงค์ที่ท่านอาจารย์ภิรมย์ภักดีได้ก่อตั้งและอยากให้สืบสานสืบทอดรุ่นต่อรุ่นก็คือความยั่งยืนขององค์กร พอพูดถึงความยั่งยืนขององค์กรเนี่ยเราก็หนีไม่พ้นว่าองค์กรเราอยู่ยั่งยืนคนเดียวไม่ได้ สังคมต้องยั่งยืนด้วย ประเทศต้องยั่งยืนด้วย โลกต้องยั่งยืนด้วย วันนี้เรามีโครงการนะครับลดภาระของโลก Waste Management นะครับทำยังไงใน Waste Management คืออย่างแรกเลยขอความร่วมมือจากพวกเราชาวสิงห์ทุกคนในเรื่องของการแยกทิ้งขยะ เพราะหลายๆอย่างเนี่ยขยะมันสามารถนำกลับไปใช้ได้ แต่ทำยังไงให้ในการแยกแยะนั้นมันได้ประสิทธิภาพมาก เราก็จะมีสิ่งที่ทางเราจัดสรรให้นะครับในทุกบริษัททุกโรงงาน อันนี้ก็อย่างแรก ส่วนอย่างที่สองเนี่ยอยากขอร้องให้พวกเรามีจิตสำนึกในการพยายามลดใช้ขยะลดใช้ของทั้งหมดที่สุดท้ายมันจะต้องโดนโยนทิ้งไป มันเป็นภาระของสังคม เป็นภาระของธรรมชาติ ก็อยากให้พวกเราตั้งสตินิดนึงในการใช้ของ นะครับ ผมนั่งกอดตู้เย็นนี้มันก็เป็นตู้เย็นที่รีไซเคิลนะครับนี่ตั้งแต่รุ่นก่อนผมเกิดอีกนะครับ ของเก่าสามารถนำกลับมาใช้ได้ มันไม่ล้าสมัย องค์กรเรากำลังจะคืบหน้าก้าวต่อไป ของบนความยั่งยืน นี่เป็นส่วนเล็กน้อยที่พวกเราสามารถมีส่วนร่วมในการทำให้องค์กรนี้สังคมนี้ยั่งยืนต่อไปครับ ยังไงฝากพวกเรานะครับ คิดก่อนที่จะทิ้งนะครับ ขวดแก้วทั้งหมดโซดา เอาเบอร์ 7เนี่ย นะครับ แล้วก็มีขวด PET นะครับ เป็นเบอร์ 4 เล็กน้อยครับ ไม่เสียเวลามาก